เมื่อกินก่อนกับพ่อกับแม่เนาะ เห็นพ่อกับแม่กินได้ก็มีความสุขเดียวทุกคนเนาะ แซ่บอยู่ยายมัน
ผักผัก
กินอยู่บ้าน
อร่อยอร่อย
กินอยู่ห้านยังแซ่บกว่านี้
อืม เอ้ยพอเรามัก
ซ้ำกับซ้ำอยู่ห่าง
พอเรามักบรรยากาศอยู่ห่าน
ค่าลูกค่าลูกหน่อยอยู่หรอก
น้ำจิ้มมันได้
สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องอั๋นบ้านนอก พบกันเช่นเก่าเช่นเดิมพอกันหลายมือจะฝ่าลืมกันเด้อทุกคนเนาะ
นึ่งยุงหนา
ตอนนี้เราเอาเอาร้านมาเลี้ยงเนาะทุกคนเนาะ สิได้เวลาเอาไปส่งพ่อใหญ่กับ แม่ใหญ่เพิ่นแหละ ร้านเฮานี่แหละนี่ แบบยาบำรุงนั่นแหละทุกคน ที่พร้อมเอาลูกเนาะเอาให้มันใหญ่มาทันกับหลานพอดี แม่นบ่ที่รัก ฮะ
<laughs> น่ะ
แม่นอยู่บ่
เลี้ยงร้านก่อนอยู่บ่เนี่ย
เลี้ยงหลานก่อนเนาะ เดี๋ยวน้องโชคไปซะก่อนไปทุกคนเดี๋ยวเก็บข้าวเก็บของก่อนบัดนี้
ไป
พาทุกคนออกเดินทางกันได้เนาะ แวะซื้อสามสันอยู่แมคโครหน่อยหนึ่งนี่แหละเดินทางกลับมออุบล ไปส่งหลาน แม่หวานซ้อมเลี้ยงลูกไว้เด้อ
ชอบยังอยู่บ่เด้อโอ้ยังบ่เขียวอยู่
ซ้อมไว้เด้อเนาะน้องโชคเนาะ ย่างเล่น ย่างได้ แล่นได้จึงมาเล่นกับลุงเสาร์อาทิตย์สิเนาะทุกคนเนาะ คักเด้อแนวนั้น เอาหลานมาเลี้ยงเพราะมีคนอิจฉาเพื่อได้ลูกได้เต้านำเพิ่นทุกคน
ขึ้นยกเขียนไปได้ก่อน
เป็นคำโบราณแม่นบ่ไอ้เหี่ยวเขาเจ้าพาว่าเลยเนาะ เอามาเลี้ยงให้หยังก็ให้มีโตอิจฉา
ป่าเหลื่อม เออหมอนี่บ่เบรกนำหมู่
สิพากันไปซื้อชาบูเนาะซื้อสู่อ้ายแล้วกินกับพ่อกับแม่นำนั่นแหละเพิ่นอ้ายมันมาต่อไฟให้ คนบ้านเดียวกันน่ะแถวหลังมออุบลพู้นล่ะทุกคนเนาะ ต่อไฟตายก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะแล่นหน้าแล่นหลังอยู่ก็เลยบ่ได้ถ่ายซ้ำ พ่อกับแม่ก็มาคือกันนั่นแหละแต่ว่าเพิ่น
ไฟเขียวพอดี
กลับไปก่อนเนาะฟ้าวเอางัวเข้าคอกก็เลยผมยังสินำก้นไป
เปิดไฟเลี้ยวหน่อย
ก็เลยเอาหลานเลี้ยงท่า
ไฟเลี้ยว สิเลี้ยวบ่เปิดบ่ดังเลย ป่ะป่ะโอเคทุกคนพ้อกัน อยู่ห้าน
สิไปซื้อชาบูซะก่อนเนาะ
จักซ่า ก่อนโอเค
ถึงแนวแซ่บๆไปสู่สร้างไฟเฮากิน
น้องมองหน้าทำไม น้องด่าลูก
ย่ายแล้วกินข้าวแล้วบ่เหี่ยว ย่ายแล้วกินแล้วบ่
ได้ไหม
แม่อ้ายไหม
โอ้ยเรียบร้อยแล้วป่าน
พาทุกคนเดินทางกันได้เดี๋ยวเจอฝุ่นพ่อโทษน้ำเลย ระหว่างทางมาแวะซื้อ ชาบูทุกคน ห้านนั่นแหละจอดหน้าห้านมัน ชาบูอีสานเอ้ย อีสานชาบูทุกคน รับอีกแล้ว หน่อยๆรับอีกแล้ว ตอนแรกกินนมน้อยเดียวมาหิวมั้งวันนี้ นอนตอนนี้สิ สิตื่นยามใดบัดนี้ตื่นยามดึก ยามเวลาผู้ใหญ่นอน เมียซ้อม วันข้างหน้ามา บายบาย เอ้าตื่นแล้วบ่เว้ยฮะลูก ลูกเอ้ย ลูกเอ้ย ถือมาเดี๋ยวมาเนี่ยข้างอ้อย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 อยู่ มาแวะ ซื้อชาบูนี่แหละทุกคนเนาะข้างทางข้างถนน มาแวะ แวะหิมทางก่อน ก่อนสิเข้าบ้าน กินข้าวกินน้ำจำกินข้าวแรกนั่นแหละทุกคนเนาะ แต่สิกินตั้งแต่ละมื้อแนวนี้มันบ่ได้เฮ็ดเนาะเฮาซื้อสำเร็จไปกินโลด เงินเดือน ยูทูบ บอกกับเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นะทุกคนเนาะ พ่อแม่ใส่น้อยนึง <laughs> ไปทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านซะเนาะ เสียงดังเลย ชาบูแถวเส้น โรงเรียนลือคำหารวารินชำราบนี่แหละทุกคนเนาะ ไปทุกคนฮอดบ้านเลย เออเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกลูกมากับพ่อลูกมามาเนี่ยได้กุญแจรถ โอเคพอแล้วพอแล้ว ไปลูกปะฮอดบ้านให้ลูกฮอดบ้านให้แล้วลูก ลูกแซ่ดาวเขาก็รับ
ดึงหน่อยดึงมือหน่อย ดึงแห้งๆดึง น้องตื่น
ลูกแซ่ดาวเขาก็รับ
เอาน้องไปนอนก่อนค่ะ
ลูกชายดาวเขาก็รับ ถึงบ้านแล้ว มากัน แล้วก็เปิดไฟนะ เฮือนกับท่านเลี้ยวค่ะทุกคนเนาะอันนี้เป็นเฮือนหลังใหม่เฮา เฮือนเฮือนหลังเก่าอีกหลังหนึ่งเนาะแต่บ่ได้เข้าไปอยู่เลย มาสร้างใหม่หลังนี้ที่ผมถ่ายคลิปเก่าๆนั่นแหละ ใช่ไหม ถ้าถ้ามีลูกมีลูกเจ้าของนี่เอายี่สิบสี่ชั่วโมงไว้อยู่ป่ะ
รับรับสนิท โอ้
ฮะ
ตายแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเหรอเนาะลูกเนาะ
ฮะ ไว้ไว้อยู่ป่ะ
ให้ลุงเอาไปเลี้ยงก่อน
อืม
ลุงพนักสิเอาไปเลี้ยงโอ้ยตื่นมาเนาะ
ตื่นหน่อยเนาะ
ลุงตื่นมาเนาะลุงตาลจะหิวนมเนี่ย
งั้นลูกสดา โอ้ย เออพอเหรียญนั่นจังหน่อยเออเออพอจับเดี๋ยวพอจับเดี๋ยวถ้าพอจับกับบ่ได้เด้นี่ หึ อ่ะพ่อเสียบหมอก่อน เอาทุกคนกินข้าวกินน้ำฮอดบ้านเลย พอเราออกมาก่อนเนาะพามาเบิ่งงัวเบิ่งอันนั้น กินชาบูวันนี้
ข้างอยู่แต่ตรงรถที่แรกมันมามานำหาหนองมัน
เป็นไง น้ำหาหน่องเอียงติดหัวน่ะเรื่องคิว
นำหาหนองหนอง
ทุกคนเดี๋ยวจัดของก่อนซอยอายก่อนมานี่
มาทุกคนกำลังเมียนเรียงราย
กำลังเมียน ผู้หญิงเป็นฝ่ายเลี้ยงเลี้ยงร้านค่ะ
หลายอย่าง
ร้านใช้ร้านนอนก็ว่ามาหากินดิ
เพิ่ม เพิ่มเฮ็ดเนาะซื้อเพิ่มใส่กรอก
เพิ่มเฮ็ด
สามสั่นเขาซื้อเพิ่ม
กับสามสัน นี่ค่ะ
เลย ไผมักหมาลาไผมักน้ำดำ
มีทุกมีทุก
มีมีอันนั้นพร้อม
มีสบายนางทุกคนหรือว่า ผักขี้ริ้วอันไหน
อืม ใส่กรอก โอ้บ่ต้องเน้นผักแล้วเนื้อหลาย <laughs> ไป ทุกคนเดี๋ยวสิแกะน้ำจิ้ม
ถ้าบ่มีผักเอ้ยถ้าบ่ มีผักก็บ่แซ่บ
น้ำจิ้มแจ่วมาเด้อกินนำกันเนาะทุกคนเนาะ
กินมาลาเขาก็ดัง
ตอนแรกทุกคน
เอามาหากิน
ข้าวแลงฝนหย่อยตัวนี้
ตอนแรกก็พ่อกับแม่น้ำแน่ก็ไป
มาเด้อแม่ บ่มันบ่ได้ต้มนะมันก็จุ่มกินไผกินมันเลยหั้นนะ
อ้ายแล้วไปต่อไฟให้แล้วก็คนเนาะก็เลย
อืม
เรียกเขาแรกเราได้โตนั่นแหละ
กินมาลาเขา
ชุด
เก็บสายไฟของครัวแน่ก็ต่อไฟมาจังหน่อย
ละสองร้อยซื้อสองชุดเอ้ยสองร้อยซาว
เดี๋ยวมื้อหน้าจะสิถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะ
สองชุด โอ้ จัดหนัก
แล่น
มา
จัดเต็ม
หน้าแล่น
หากิน
เลยมื้อนี้
หลังเลย
บ่มาหากินตามหนองมาเอาสวยมาไข่เจียวเฮ้ยแม่งมาเลย
บ่มีเวลาถ่าย
อันนี้นั่นเดี๋ยวเอามาแล้วอันแกะแจ่วแม่ แกะแกะแต่แจ่วก็ได้แล้ว
เดี๋ยว
กินหา
<coughs> มาเด้อทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตเมียนก่อนเนาะ ยายมาดอกสิเมียนบ่
เออได้ครับอย่างถ่ายก่อนเลยน้อยหนึ่ง
โอเคอะ แกะแกะแต่แจ่วกับพ่อเออเอาถ้วยอันนั้นแจกอาวุธเลยบาดนี้ จุ่มไผจุ่มมัน
ซื้อหลายมันสำเร็จมันก็ง่ายเนาะ
แม่นบ่ยาก
ถ้าซื้อแนวมาเฮ็ดกินนี่ชั่วโมงหนึงก็สิได้กินบ่นี่ ตอนนี้ก็เลิกแล้วทุกคน
แม่นอันนี้ซื้อมาสองชุดเนาะแล้วก็ท็อปปิ้งเพิ่มพวกสามชั้นพวกสไว้นางใส่กรอก
โอ้ขอบคุณ
ถือว่าคุ้มนะสองร้อยเศร้าชุดหนึ่งถือว่าได้หลาย
ได้หลาย หมูกระทะเยอะนี่ไม่ได้ชุดละสามร้อยเหมือนเด้อ
นี่ยังไง
สาหร่ายค่ะ
ชาลาย
นะที่หอดตาลายใส่ อ๋อ
อ่าล้อมวงเลยแม่มาเด้อ เอาไปใส่ละ นั่งหาเลย
ร้านนี่เลย
อันมันนอกกันยับไปทางพุ่น เปิดสุดแล้วบ่นั่นพ่อ
ขึ้นเลย
บ่เหลืออีกขีดหนึ่งเออมันจั่งสิฟด
เออพันแปด
ตัวนี้หม้อใหม่เลยเด้อนี่เพิ่งมาฮอดว่าซั่น
พอต้อง
อันมันนอกสั่ง Shopee เนาะเพิ่นเฮ็ด
หมอนี่นะนี่ปกติมันเป็น
เฮ็ดเองสั่งเองได้ค่าคอมอยู่บ่เพิ่นต้องให้เขาเป็นคนสั่งติเพิ่นจั่งสิได้ค่าคอม
เอาบ่
เออ ว้ายบ่รู้เรื่องเลยซื้อไปหลายอย่างละ
เดี๋ยวสามตอนเอามา
อืมเอาลงเลยเอาลงเลย
มาพักการไป อู้เนี่ยเนาะ
มื้อนี้
ได้
มื้อนี้ไฮโซแหน่อยู่บ้าน
ชาบูเด้อทุกคนมื้อนี้
อือฮึ แกะได้บ่ล่ะ
ข้าพ่อพาแม่พาอ้ายกินไฮโซในนั้นมื้อนี้
เพราะว่าเรามีหม้อแล้วบ่ยากอยู่ร้านทุกคนซื้อหม้อมาไว้กินอยู่บ้านง่ายง่าย
สบาย
บ่ต้องกดดันลุกหั้นนะ
อือ
เราอยากลุกยามใดก็ได้อยู่นี่
สามตอนอะไร
โอ้ร้านร้านนอนถามฟังเสียงร้านเอาบ่
อืม
โอ้ย
เจ้าของสิบ่คิดหยัง
มาทุกคน เนี่ยกินก่อนกับพ่อกับแม่เนาะ เห็นพ่อกับแม่กินได้ก็มีความสุขเดียวทุกคนเนาะ
เขามาสิกินข้าวกันบ่แม่นค่ะ
มาเริ่มมาเริ่มมาเริ่ม
เพราะว่าคนละจังหวัดเขากัน
แม่น
นี่
แต่หม้ออุบลกับในวารินเด้ก็ใกล้ๆกัน
ชาบูมาซื้อสามสันมาเพิ่ม นี่แหละ สองชุด ชุดหนึ่งมันสี่ถาด
อืม สองจุดแปดถาด
ก็มาซื้อผักขี้ริ้วนั่นแหละ
อืมบรรยากาศฝนตก
แบบนี้ว่ะ
เขาบรรยากาศพอดีเนาะ
ตกหอด
เขาบรรยากาศแบบ พอดีเลย
มาเด้อกินข้าวแลง
แซ่บโยยไอ้มัน
ผักผัก
กินอยู่บ้าน
อร่อยอร่อย
กินดูห่านแห่งเสียบกว่านี้
อืม เอ้ยพอเรามัก
ซ้ำมันก็ซ้ำอยู่ห่าง
พอเรามักบรรยากาศอยู่ห่าน
ค่าลูกค่าลูกหน่อยเลยหรอ
น้ำจิ้มมันแซ่บๆน้ำจิ้มก็เอิ้นว่าน้ำจิ้มหยัง
ค่าถูกหน่อยมันก็เลยยาก
สิบฟุตหรอ
ซีฟู้ดมีซี
น้ำจิ้มรสเด็ดแห้ง
สุกี้ มีสุกี้เทิงอยู่บ่ไอ้บน
เนาะแล้วค่อยเหลือ
อะไรลูก
ใจเย็นด้วยที
นะ
ขึ้นมาได้
ลูกเต้ามากะยากเอื้อน
อ๋ออันนี้จากวันทาง
ไอ้มันจะขึ้นเทิงบ่
เขาไม่กินเท่าไหร่
ไอ้ขึ้นมาให้ลูกขึ้นมาขึ้นไปพุ่น
ความการทางหมอเว้ย
สุดาขึ้นไปทางนั้นนี่ล่ะ
ขึ้นมาพุ่นพุ่น มองนอนเจ้าพุ่นเตียงเทิงพุ่น
คือว่าหาแล้วแต่กันตามทางสูงนี่
อยากกินข้าว
มาที่ดาขึ้นมาที่ดา
กินข้าวตอนดึก ก็ทุ่มเลยมันสองทุ่ม
อืม
กว่าแล้วบ่
อืมพูดแล้วบัดนี้
สองทุ่มกว่าหรือว่าแปดโมงกว่าฝนตกลิ่นๆมานี่ฝนก็มาทุกคน
บรรยากาศดีค่ะกินสุกี้ในกระท่อมหน่อย
เออบรรยากาศเที่ยงหน่อยเด้อ
ที่สุดนะ
ของหน้าบ้านนี่แหละ
อันนี้ก็เอาลง
จิ้มจิ้มให้ บัตรเกียว
แซ่บบ่ไอ้เหี่ยว สร้างไฟเฮาเพิ่น อ่าไปต่อไฟเก็บไฟให้ต่อมาเที่ยงหน่อย
บ่อยากสาธยายเรื่องแสบนะ
ละลายน้ำปากเลย
อ่อนเบิ่งคลิปนี้แล้วมันก็
อ่อนน้ำลาย
เอาไว้แตกเอา
มีมียกมันก็แสบนะ
เนี่ย ตัวมีหลายห้าง
มาทุกคน
กินกิน กินก่อน
บ้านพ่อเชิญแสบบ่
ฮะ อืม ทุกคนว่าสิหยังบ่ถาเบิ่งตอนเฮากินไก่แล้วเด้อทุกคนนะสิถ่ายเบิ่ง
ได้
อาจจะบ่เหลือนะอาจจะเหลือแต่ลายถ้วย
โอ้
อืมเจ้าว่าหลายอย่างเลย
หลาย น่าจะบ่เบิดดอกเบิ่งส่งนี่
กินเบิดนี้
เพราะเนื้อมันแน่นแน่นเร็วเนื้อมัน
กินเบิดนี้มันพร้อมกินเบิดพอเลย ล้มกันกินงาน
ตอนนี้ตัดภาพมาฮอดบ้านแล้ว เฮาค่าเก็บคำเก็บของกับฝ้าวเอาข้าวมาให้ ลูกอยู่บ้านผมเนาะทุกคนเนาะหรือหมาอยู่บ้านผมนั่นแหละ จนดึกนอนเล่นกับหลานกับหยังก็เต็มที่แหละวันหยุดเนาะทุกคนเนาะ วันหยุด วันครอบครัวนั่นแหละ ขอบคุณไอ้เหี่ยวเนาะที่มาต่อไฟให้นั่นแหละต่อไฟมาเที่ยงหน่อยก็ไป เดินไฟหลังบ้านน้ำแน่น้อยนึงเนาะสองสามจุด ขอบคุณไอ้เหี่ยวหลายๆเนาะ แล้วทุกคนได้ เราเห็นพ่อแม่กินได้ หรือว่า กินแซ่บจั่งซี้เราก็ดีใจเนาะสำหรับผมเนาะเพราะว่า เล็กๆน้อยๆเลี้ยงพ่อแม่นั่นแหละหาแนวแซ่บๆให้พ่อแม่กินก็ โดนๆเทื่อเนาะทุกคนเนาะกับ เงิน YouTube ก็ออกพอดีนั่นแหละทุกคนเนาะก็ได้พอได้ค่าน้ำปูน้ำปลาค่าน้ำเสียค่าน้ำค่าไฟ ค่าซื้อนั่นซื้อนี่เนี่ยเล็กๆน้อยๆนะทุกคนเนาะ จะได้ก็ขอบคุณทุกคนที่เบิ่งโฆษณาซอยอันบ้านนอกเด้อทุกคนเนาะ ถ้าบ่มีทุกคนเบิ่งโฆษณาให้ผมอาจจะ บ่ได้มีเงิน เดือน YouTube ออกเนาะ ว่าพอได้ซื้อนั่นซื้อนี่ให้พ่อแหน่ซื้อ เพื่อหยิบยื่นให้พ่อแม่เล็กๆน้อยๆเนาะทุกคนเนาะก็มีหลายอย่างแหละที่ support พ่อนั่นก็ก็เน็ตโทรศัพท์แหน่อันนั้น คือว่านั่นแหละ กับผ่อนโทรศัพท์ให้พ่อก็ยังบ่ทันเบิดอีกอยู่ เหลืออีกอยู่พันแปดร้อยบาท ผ่อนเดือนละสามร้อย <laughs> โทรศัพท์พ่อมันตายแต่โดนพู้นนะทุกคนเนาะนั่นแหละ เราก็ส่ำที่เราดูแลได้ทุกคนเนาะเดี๋ยวเบิด เราแบ่งเบาภาระภาระเรามันลดลงจักหน่อยก็อีกห้าเดือนภาระผมก็ลดลงเนี่ยทุกคนเนาะก็คือว่า งวดรถเก๋งผมนี่แหละเหลืออีกประมาณห้าเดือนเนาะประมาณสี่หมื่นกว่าบาท ฝากทุกคนซอยเบิ่งโฆษณาซอยแหน่เด้อทุกคนเนาะ สู้ไปซะก่อนช่วงนี้ทุกคนเนาะ <coughs> ถ้างวดรถเบิดก็ว่างล่ะเพราะว่าก็เหลือแต่ค่าบ้าน กับค่าใช้จ่ายหลายๆอย่างนั่นแหละ คือว่านะทุกคนเนาะฝากทุกคน คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละพ้อกันคลิปหน้าเด้อ ขอบคุณที่เบิ่งโฆษณา ซอยอั๋นบ้านนอกเด้อทุกคนเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ้อกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย จุ๊บๆ